ค่ะสวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ หลังจากที่เราสอบจุดประสงค์ไปแล้วสองบทเนาะสำหรับเลขพื้นฐานนะคะ นั่นก็คือสถิติ และ ความเท่ากันทุกประการ ซึ่งสองเรื่องนี้เนี่ยเราจะ สอบในในกลางภาค แต่ว่าบทนี้จะเป็นบทที่จริงๆแล้วเราจะเรียนหลังกลางภาค แต่ว่าเนื่องจากหลังกลางภาคอะมันมีเวลาแค่ประมาณเดือนกว่าๆลูกซึ่งเราต้องเรียนอีกสองบท ดังนั้นแม่ก็เลยจะสอนต่อเลยนะคะ ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องเส้นขนาน จริงๆเราจะต้องมีความรู้เดิม เกี่ยวกับจุดเส้นตรง เส้นตรงสองเส้นที่เขาตัดกัน อะไรประมาณนี้มาก่อนแล้ว แล้วก็เรื่องมุมเนี่ย เอ่อตอนที่อยู่ประถม ก็คือตั้งแต่ป ห้า ป หก เราจะรู้จัก อะไรประมาณนี้มาบ้างแล้ว แต่เดี๋ยวก็จะทบทวนให้อยู่ นะคะ เพื่อ จะได้ไปต่อกันได้ง่ายๆเนาะ อ่ะทบทวนความรู้ของเรา ถ้าเกิดสมมุติว่ามีเส้นตรงสองเส้น นะคะ ที่ขีดมาแบบเนี้ย คู่กัน แต่คือแม่ยังไม่ได้บอกนะว่าขนานหรือไม่ขนานนะ แล้วก็มีเส้นตรง เอ บี ตัดเส้นตรงสองเส้นนั้น เห็นไหม มันจะเกิดมุมตอนนี้มีมุมทั้งหมดแปดมุมลูกที่เกิดขึ้น นะคะ ก็คือมุมหนึ่ง มุมสอง มุมสาม มุมสี่ ซึ่งสี่มุมนี้ หนูสังเกตนะ มุมหนึ่ง มุมสอง มุมสาม มุมสี่ สี่มุมนี้เขาอยู่ข้างใน ข้างในเส้นที่ขีดมาอาจจะเป็นเส้นขนานก็ได้อะสมมติแม่เรียกเขาว่าเป็นเส้นขนานก่อนแล้วกัน นะคะ ตัวเนี้ย เราเรียกเขาว่ามุมภายใน เพราะอยู่ข้างใน แล้วก็เราจะเห็นว่ามีมุมห้าหก เจ็ดแปด อันเนี้ยเราเรียกเขาว่ามุมภายนอก เพราะว่ามันเป็นมุมที่เกิดข้างนอกของเส้นขนานของเรา นี่นะ โอเคนะ ทีนี้ต่อไป นี่ค่ะ เราเรียก เอ บี ว่าเส้นตัด อ่า นี่เมื่อกี้ที่แม่บอกไป เรียกมุมหนึ่ง สอง สาม สี่ ว่ามุมภายใน เราเรียก ห้า หก เจ็ด แปด ว่ามุมภายนอกนะคะ ทีนี้เขาบอกว่า มุมหนึ่งกับมุมสาม หนูสังเกตลูก หนึ่งกับสามที่เป็นมุมภายใน เขาอยู่บนข้างเดียวกัน ของเส้นตัด นี่นะ อันเนี้ยหนึ่งกับสามเรียกว่าเป็นมุมภายในที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัดค่ะ แสดงว่าถ้าหนึ่งกับสามเรียกแบบนั้นสองกับสี่ก็เรียกว่ามุมภายในที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัดเช่นเดียวกัน ถูกไหมลูก เมื่อกี้อยู่ด้านซ้ายมืออันนี้อยู่ด้านขวามือนะคะทีนี้เขาบอกว่าถ้าเส้นตรงสองเส้นตัดกันมุมตรงข้ามที่เกิดขึ้นจะมีขนาดเท่ากันอันนี้ เราทราบแล้วจากบทที่แล้ว เส้นตรงสองเส้นตัดกันมุมตรงข้ามมีขนาดเท่ากันใครบอกแม่ได้บ้างว่า ยกตัวอย่างให้แม่ฟังหน่อยว่าที่เกิดขึ้นแปดมุมเนี่ยอันไหนเรียกว่ามุมตรงข้าม ที่มันเท่ากัน เบอร์ไหนบ้างลูก
ห้ากับสองหรือเปล่าคะ
โอเคห้า ตรงข้าม กับสอง ไหมคะ ดังนั้น มุมห้าเท่ากับมุมสองอ่ะอะไรอีก
หนึ่งกับหก
เออหนึ่งกับหกหนึ่งตรงข้ามกับมุมหก ดังนั้นมุมหนึ่งเท่ากับมุมหกอะไรอีก
เจ็ดกับสี่ค่ะ
สามกับแปดค่ะ
เจ็ดกับสี่สามกับ
อ่ะ เจ็ดกับสี่สามกับแปด เนาะอ่ะ โอเค เราก็สรุปได้เลยว่ามุมเจ็ด เท่ากับมุมสี่แล้วก็มุมสามเท่ากับมุมแปดอันนี้เราเคยเจอเขาในบทของความเท่ากันทุกประการที่เราจะเอาไปเป็นเหตุผลในการตอบ ถูกไหมคะอ่ะทีนี้ต่อไปนี่ไงเป็นตัวสรุป ที่เราตอบแม่มาเมื่อกี้ นะคะทีนี้เขาบอกว่ามุมตรงมุมตรงคืออะไรก็คือเส้นตรงนั่นแหละลูกมุมตรงก็คือเส้นตรงเช่นเส้นตรงนี้ เราจะเห็นว่ามุมตรงมีขนาด หนึ่งร้อยแปดสิบองศา หรือถ้าเราดูเส้นนี้ มุมตรงมีขนาดหนึ่งร้อยแปดสิบองศาเราจะได้ว่ามุมที่ประชิดกันเมื่อกี้มุมตรงข้ามนะมุมประชิดคือมุมที่ติดกันเช่นห้ากับหกเรียกมุมประชิดซึ่งห้าบวกหกได้เส้นตรงพอดี ก็แสดงว่าได้มุมตรงคือหนึ่งร้อยแปดสิบ หกกับสองก็เรียกมุมประชิดแสดงว่าหกมุมหกบวกมุมสองก็ได้หนึ่งร้อยแปดสิบองศาเช่นเดียวกัน นะคะ อืมนี่ไงเขาก็เลยบอกว่าเห็นไหม มุมตรงเกิดจากอะไรบ้างอู้เยอะแยะเลยในนี้ซึ่งแต่ละอันน่ะล้วนแล้วแต่เป็นผลบวกของมุมประชิดทั้งนั้นเลยก็จะรวมกันได้หนึ่งร้อยแปดสิบองศานะคะ อ่ะทีนี้ต่อไปเขาบอกว่าเส้นขนานการขนานกันของเส้นตรงเราจะพูดได้ไงว่ามันขนานกันเราได้ยินคำนี้มาเยอะแยะมากมายเลยนะ เส้นขนานเนี่ยเขาบอกว่านิยามของมันคือเส้นตรงสองเส้นที่อยู่บนระนาบเดียวกันขีดเส้นใต้คำนี้ไว้ บนระนาบเดียวกันระนาบ ระนาบก็คือมันจะเป็นความ เอ่อเขาเรียกว่าอย่างอันเนี้ย อันนี้คือกระดาษกระดาษเนาะไม่เห็นอีกกระดาษกระดาษนี่ก็คือระนาบโต๊ะก็เป็นระนาบนะคะอย่างแกน แกนเวลาเราจะลงพิกัดจุดเราเรียกระนาบ x y เห็นไหม แสดงว่ามีแนวตั้งกับแนวนอนนะเรียกระนาบระนาบ x y แต่ถ้าเกิดในสูงขึ้นอาจจะเป็นแบบ x y z อะไรอย่างเงี้ยเออเป็นสามมิติอันนี้เป็นสองมิติเนาะเขาบอกว่าขนานกันก็ต่อเมื่อเส้นตรงสองเส้นนั้นไม่ตัดกันแน่นอนค่ะ ขนานกันมันต้องไม่ตัดกัน ห้ามลากมาแล้วบรรจบกันชนกันห้าม อันแรกในการเช็คว่าเส้นตรงสองเส้นขนานกันหรือไม่หนึ่งมันต้องไม่ตัดกัน ต่อไปแค่ไม่ตัดกันไม่เพียงพอค่ะเดี๋ยวไปดูอย่างอื่นว่าไม่ตัดนอกเหนือจากไม่ตัดกันแล้วไงต่ออันนี้เขาบอกว่าเอ่อเส้นตรง เอ บี ขนานกับเส้นตรง ซี ดี เวลาเขียนเราสามารถใช้สัญลักษณ์การขนานกันแบบนี้ก็ได้ก็คือเป็น ขีดแบบนี้ อ่านว่าขนานกัน นะคะทีนี้อันเนี้ยเส้นตรงที่ขนานกันเราเขียนได้แบบนี้ตัวนี้คือส่วนของเส้นตรงนะลูกเพราะว่าอะไรคะมันจะต่างจากอันนี้นะอันนี้อ่านว่าเส้นตรง เอ บี กับเส้นตรง ซี ดี แต่อันนี้อ่านว่าส่วนของเส้นตรง พี คิว กับส่วนของเส้นตรง อาร์ เอส เพราะว่าถ้าเกิดเป็นเส้นตรงมันจะต้องมีลูกศรออกไปทั้งสองฝั่งถูกไหมแต่ส่วนของเส้นตรงคือยาวแค่ไหนยาวแค่นั้นเลยค่ะต่อออกไม่ได้ค่ะ ความยาวเพิ่มขึ้นไม่ได้เวลาเจอข้อสอบระวังผิดข้อง่ายๆนะลูกอ่านให้ถูกนะ เวลาเขาถามว่ามันคืออะไรเนี่ยหนูต้องอ่านให้ถูกรังสีเส้นตรงหรือส่วนของเส้นตรงนะคะอันนี้อ่านว่ารังสี เค แอล ขนานกับรังสี เอ็ม เอ็น เวลาอ่านต้องอ่านจากจุดเริ่มต้น จุดเริ่มต้นก็คือจุดนี้ ที่ เส้นตรงมันพุ่งออกไป อ่านว่ารังสี แอล เค ไม่ได้ โอเคนะ ต่อไปค่ะ อันนี้เป็น เส้นตรง เอ บี ขนานกับรังสี ซี ดี อันนี้เป็นรังสี เอส ที ขนานกับส่วนของเส้นตรง เอ็กซ์ วาย นะคะ ทีนี้การเขียนรูปเส้นตรงที่ขนานกันเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้เขียนมาเป็นสัญลักษณ์แบบขีดสองขีดคู่กัน เขาอาจจะใช้ลูกศรแบบนี้ก็ได้เห็นไหม ถ้าเกิดสมมติว่าอันเนี้ยเส้นตรง เอ บี กับเส้นตรง ซี ดี เนี่ยเขาขนานกันแม่ก็ใช้ด้วยลูกศรหนึ่งหัวที่เป็นสีแดง แล้วก็เส้นตรง บี ซี กับเส้นตรง ดี อี ก็ใช้เป็นลูกศรสีน้ำเงินที่เป็นสองหัว อันนี้เราก็จะเห็นในโจทย์ที่เป็นรูปภาพนะคะ ว่าเรารู้เลยว่าเออโอเคให้ว่าขนานกันนะ นี่ อันนี้คือความหมายของเขานะคะ อ่ะทีนี้ต่อไป ระยะห่างระหว่างเส้นตรง ระหว่างเส้นขนานอันนี้เราจะเห็นเลยว่า เส้นโอเคเส้นตรงสองเส้นเขาไม่ตัดกันแต่จะเรียกขนานเลยได้ไหมไม่ได้เราต้องดูระยะห่างระยะห่างคืออะไร การที่ลากเส้นจาก จากเส้นแรกลงมาต้องตั้งฉากค่ะ กับเส้นที่เราสงสัยว่ามันจะขนานกันเส้นที่สองเนี่ยซึ่งตรงเนี้ยอันนี้เราเรียกค่า D ค่า D ดี หนึ่ง กับ ดี สอง ดี หนึ่ง ต้องเท่ากับ ดี สอง แต่อันนี้ ดี หนึ่ง ไม่เท่ากับ ดี สอง ก็คือไม่ขนาน กัน แต่ นี่ เห็นไหมลากแล้วอันนี้เนี่ยค่ะ ดูดูแล้วเนี่ยเราจะได้ว่า ดี หนึ่ง กับ ดี สอง เนี่ย ดี หนึ่ง เท่ากับ ดี สอง อันเนี้ย ขนานกัน แสดงว่าตอนนี้แม่ได้คุณสมบัติของเส้นขนานสองข้อก็คือ หนึ่ง เส้นตรงสองเส้นถ้าเกิดสมมติว่าไม่ตัดกันขนานแสดงว่ามีสิทธิ์ขนานกันสองถ้าจะให้ชัวร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เส้นตรงสองเส้นนั้นต้องมีระยะห่างลูกมีระยะห่างระหว่างเส้นตรงเนี่ยเท่ากันเสมอหรือค่าดีอันนี้ขนานแน่นอน นะคะขนานแน่นอน ในทางกลับกันถ้าเส้นตรงสองเส้นมีระยะห่างเท่ากันเราก็บอกได้เลยว่าเขาขนานกันค่ะทีนี้ในการตรวจสอบหนึ่งใช้บทนิยามก็ได้สองพิจารณาจากระยะห่างระหว่างเส้นทั้งสองเส้นก็ได้นะคะในการตรวจสอบเนี่ยเราจะใช้อะไรบ้างหนึ่งขนาดของมุมภายในอันนี้เป็นหัวข้อที่เราจะเรียนสองมุมแย้งสามมุมภายนอก ทีนี้เรามาดูในเอกสารเอกสารตัวนี้แม่ส่งให้ตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วแล้วใครยังไม่โหลดนะคะเอ่อน่าจะยังโหลดได้อยู่เดี๋ยวจะไปแขวนไว้ให้ในคลาสรูมเนาะ ตัวนี้เนี่ยนะคะมีทั้งหมดยี่สิบหน้าจะเป็นเนื้อหาและเป็นแบบฝึกหัดข้างหลังยี่สิบข้อ นะคะตัวนี้อ่ะพอพูดถึงเส้นขนานเขาบอกว่าให้นักเรียนยกตัวอย่างสิ่งของที่มีลักษณะ เป็นเส้นขนานมาสามสิ่ง ลองมองไปรอบๆตัวเราสิลูกอะไรที่มันมีลักษณะของเส้นขนานคือไม่เส้นสองเส้นไม่ตัดกันระยะห่างเท่ากัน เช่นนี่ เห็นไหม โทรศัพท์ อันนี้แม่ยกตัวอย่าง นี่ นมกล่องนมนี่ก็ตรงนี้ก็มีลักษณะเป็นเส้นขนานนี่ตรงนี้ก็ขนานกันข้างบนกับข้างล่างอ่ะเราคิดว่า รอบตัวเรามีอะไรขนานกันบ้าง
ตู้เย็นค่ะ
เออ
ไม้บรรทัดค่ะ
ตู้เย็นอ่ะ
หน้าต่าง ประตู
เยอะมากเลย
อีโต้ค่ะ
อีโต้อีโต้ขนานกันไหม ไม้บรรทัดก็น่าจะได้อยู่นะนะคะอีโต้คือแบบนี้เหรอลูก ใช่ไหมนี่เหรอ ถูกไหม ตู้เย็นไม้บรรทัด หน้าต่างเพื่อนบอก หน้าต่างอะไรอีกนะ อีโต้ มีด
ประตูด้วยค่ะ
เออ ประตู อะไรอีก อ่ะ อีกสักสามอัน ลองมองไปรอบๆตัวสิ
โน้ตบุ๊กเหรอคะ
โน้ตบุ๊กได้ค่ะ โน้ตบุ๊กได้ค่ะ
ถาดแม่ถาด
ถนน
เขียง
เขียงถนนแล้วอะไรนะ อะไร ฉาก
ถาดถาด
ถาด อ๋อ ถาด ถนน เออ ใช่ เนี่ย รอบตัวเราเส้นขนานเต็มไปหมดเลยนะคะ ทีนี้ โอเค เราลองมาดู อันนี้เป็นอันที่แม่พูดไปแล้ว ตัวนี้เนี่ยเขาบอกว่าลองเขียนซิว่ามันเป็นส่วนของเส้นตรงรังสีหรือเส้นตรงที่ขนานกัน อันนี้ให้เขียนสัญลักษณ์เฉยๆนะคะ เราก็เขียนตามกันไปได้เลย เอ่อ เค แอล กับ เอ็ม เอ็น เนี่ยเราจะเรียกว่าเป็นรังสีเนาะ เค แอล ขนานกับ เอ็ม เอ็น อันนี้เป็นเส้นตรง เอ บี นะคะ ขนานกับรังสี ซี ดี ห้ามเขียน ดี ซี นะไม่ได้นะ อันนี้เป็นรังสี เอส ที ขนานกับส่วนของเส้นตรง เอ็กซ์ วาย โอเคนะคะ อุ๊ย อ่ะ อันนี้ก็เหมือนกันในตัวอย่างในสไลด์พูดไปแล้ว นี่ก็ระยะห่างระหว่างเส้นขนานตัวนี้ ถ้าเราไม่มีสไลด์เราก็ดูจากในเอกสารได้นะคะ เนี่ยเหมือนกันเลย อ่ะ มาตรวจสอบ มุมภายในและมุมภายนอกแม่พูดไปแล้ว ถูกไหม อันนี้เขาบอกว่าลองสำรวจสิลูกว่าให้นักเรียนบอกมุมที่เป็นมุมภายในที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัดว่าเราจะเจอมุมคู่ไหนบ้างนะคะ อันนี้เราก็จะเห็นว่าอันแรกเขาบอกว่า เอ ซี เอ ซี ลูกมุม A กับมุม C เนี่ย อันนี้คือมุมภายในที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัด อ่ะ และอันนี้เป็นอะไรอีก
บี ดี เหรอคะ
เออ สองอันนี้ใช่ไหม ที่เป็นมุมภายในที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัดนี่ค่ะ ต่อไปข้อสอง ข้อสองคู่ไหนบ้างลูก
อาร์เอส
พี คิว กับ อาร์ เอส ค่ะ
เออ พี คิว กับ อาร์ เอส นี่นะคะ เราก็เขียนลงไปเลย เขียนตามไปเลย พี คิว กับ อาร์ เอส อ่ะ อันนี้ล่ะ
เอ็กซ์ เอกับวายบี
เอ็ก กับวาย
วายบี
ค่ะ
เออ X กับ A และ Y กับ B โอเค อันต่อไปล่ะคะ
ซี ดี กับ เอ บี ค่ะ
อืม ซี ดี นะคะ และ เอ้ย เดี๋ยวนะ ไม่ใช่แล้ว แม่ก็เอาเปล่าเราไม่ใช่ ซีดี
ซี เอกับ บี ดีเหรอ
เอ
ดี บี
เออ อันเนี้ยมันแอบตะแคงมันแกล้งเราลูก นี่เส้นตัดอยู่นี่ เห็นไหม เส้นคู่ขนานคืออันนี้ เส้นที่คิดว่าจะขนานกันคืออันนี้ นี่ แสดงว่าอะไรจ๊ะ ไม่เป็นไร ตอบมาเถอะ ดีกว่าไม่มีใครพูดคนเดียว แม่ไม่อยากเป็น เอ่อ แม่ค้าออนไลน์พูดอยู่คนเดียว นี่ค่ะ นี่ อันนี้คือคู่ที่มันถูกต้องเนาะ ก็จะเป็น C กับ A นะคะ ที่เป็นมุมภายในที่อยู่ข้างเดียวกัน และ D กับ B นั่นเอง อ่ะ โอเค ต่อไปค่ะ เรามาดูอย่างที่เรารู้กันก็คือคำว่ามุมที่อยู่ติดกันคือมุมประชิด ถูกไหมลูก เราจะเห็นว่าเนี่ยค่ะ มุมหนึ่งกับมุมสามเป็นมุมประชิดรวมกันได้หนึ่งร้อยแปดสิบองศา มุมมุมสองกับมุมสี่ก็เป็นมุมประชิดที่รวมกันได้หนึ่งร้อยแปดสิบองศา นอกเหนือจากนั้น มุมที่รวมกันได้หนึ่งร้อยแปดสิบองศา เรายังมีมุมภายในที่อยู่บนข้างเดียวกันด้วยลูก มุมภายในที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัดเมื่อกี้เนี่ยที่เราจับคู่กันไปแล้ว เขาก็รวมกันได้หนึ่งร้อยแปดสิบองศาเหมือนกันค่ะ อืม นี่นะ ก็คือมุมหนึ่งกับมุมสองรวมกันได้หนึ่งร้อยแปดสิบ มุมสามกับมุมสี่ก็รวมกันได้หนึ่งร้อยแปดสิบ ทีนี้เวลาถ้าเกิดสมมุติว่าเขาอยากจะถามเราว่าเส้นตรงสองเส้นนี้มันขนานกันหรือเปล่า เขาให้มุมภายในที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัดมา ง่ายมาก หนูก็แค่เช็คดูว่ารวมกันได้หนึ่งร้อยแปดสิบองศาหรือเปล่า อย่างข้อหนึ่งเขาบอกเลย มุมหนึ่งร้อยสิบสี่องศากับเจ็ดสิบหกองศา เขาเป็นมุมภายในที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัด ถูกเปล่า มันรวมกันมันไม่ได้หนึ่งร้อยแปดสิบ ก็บอกเลยว่ามันไม่ขนานกันนะคะ อันนี้เนี่ยข้อสองเนี่ยมุมนี้เนี่ยกี่องศาลูก
เก้าสิบค่ะ
เออเก้าสิบองศา หนูก็บอกเลยค่ะว่ามุมเก้าสิบองศาบวกกับมุมแปดสิบเก้าองศาเนี่ยมันเท่ากับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าองศา ซึ่งมันไม่เท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบองศา ก็บอกเลยค่ะว่าเขาไม่ ไม่ ไม่ขนานกัน อันนี้ก็เหมือนกัน หกสิบแปดองศาบวกกับหนึ่งร้อยสิบสององศาเนี่ย ก็เท่ากับ เท่ากับเท่าไหร่ฮึ
ร้อยแปด
ร้อยแปดสิบค่ะ
โอเคอันเนี้ยขนานกัน
แปดสิบค่ะ
อันนี้ค่ะก็ได้ห้าสิบหกองศาบวกกับหนึ่งร้อยสามสิบสี่องศา อันนี้เท่าไหม ได้เท่าไหร่
ไม่เท่าได้ร้อยเก้าสิบหรือเปล่าคะ
ร้อยเก้าสิบ
โอเคหนึ่งร้อยเก้าสิบองศา แล้วหนูก็บอกเลยลูกว่ามันไม่เท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบองศาก็ไม่ ขนานกันเนี่ยเรียบร้อยเช็คง่ายมาก นะคะทีนี้ การบ้านของเราจะเป็นข้อสอง และ ข้อสามนี่นะคะ ข้อสองกับข้อสามจากเมื่อกี้ที่แม่พาทำเราเช็คได้ว่าถ้าเกิดรวมกันได้หนึ่งร้อยแปดสิบขนานกันทีนี้กลับกันเขาบอกหนูมาเลยลูกว่า เส้นตรงสองเส้นที่ให้มานะ เอ็ม เอ็น เนี่ย มันขนานกัน แล้วก็มีเส้นตัด นะคะเพราะฉะนั้นอยากรู้ว่าค่าของตัวแปรก็คือมุมที่เขาไม่ได้บอกมาเนี่ยเท่ากับกี่องศา ดังนั้น เราก็ดูเลยลูกประโยคแรกที่เราควรเขียนคือตรงนี้คือมุมภายในที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัดซึ่งเราก็จะได้ว่า A เนี่ยนะคะบวกกับหกสิบองศาเท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบองศาถูกไหมดังนั้นหนูย้ายหกสิบองศามาลบก็จะได้ A เท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบองศาลบหกสิบองศาได้ A เท่ากับหนึ่งร้อยยี่สิบองศา ได้แล้ว ค่าของมุมที่ต้องการหาอันนี้ก็เหมือนกันเรารู้ว่าเขาคือมุมฉากคือเก้าสิบองศา หนูจะหามุม B ก็จะได้เก้าสิบองศาบวกมุม B มันต้องได้หนึ่งร้อยแปดสิบองศาเพราะว่าเขาคือมุมภายในที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัด ดังนั้นค่ะก็จะได้ B เท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบองศาลบเก้าสิบองศาเป็นเก้าสิบองศานั่นเอง เพราะฉะนั้นใช้หลักการนี้ทำทั้งข้อสองและข้อสามนะคะแม่ทำให้ดูแล้วสองข้อ เราทำเองก็คือ ข้อเนี่ยสามสี่ห้าหกแล้วก็อันนี้ นี่นะคะ แค่นี้ มีแค่นี้ เออวันนี้ก็จะเป็นแค่นี้กันบ้านทำได้อยู่แล้วแหละโอเคนะคะ เดี๋ยวเช็คชื่อก่อน